กราบสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาอยู่กับ map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ใช้เวลาในการทำนานมาก คือพี่เนี่ยต้องไปฟาร์มเพชรมาถึง หนึ่งล้านเพชรเลย ใช้เวลาแบบน่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะ หนึ่งเดือนกับการฟาร์มเพชรอะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ map นี้จะเป็น map ที่เหมาะกับการ bot มาก โดยการที่เราไป เอ เอฟ เค ใน End Raid ทิ้งไว้นะครับ ทั้งวันทั้งคืนก็ได้เพชรมามหาศาล โคตรเสียเวลาชีวิตเลย แล้วก็เสียค่าไฟมากๆ ก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ gem เอ้ย diamond สิ map นี้ใช้ diamond เนาะ วิธีการหาเงินหลักๆ ก็ได้จากการ End Raid End Raid ถ้าไปถึง wave ห้าร้อยสิบ ก็จะได้เยอะมากต่อสัปดาห์นะครับ ก็ส่วนมากพี่ก็ไปถึงเลยจะมีน้องคนหนึ่งคอยช่วยอยู่ แล้วก็จะมีหาจากการที่ไปลง End Raid เปิดกล่องซื้อ resource pack ตรงนี้ นี่มันก็จะมี gem ขายอยู่ เอ้ย diamond ขายอยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบเปิดตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ vending เออ ตรง vending ร้านค้าที่มีให้ซื้อทุกวันก็ตรงนั้นก็ได้เยอะเหมือนกัน วันหนึ่งเป็นหมื่นเลย แต่ว่า vending machine อันนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินในเกมซื้อเนาะ ซึ่งเราลง End Raid ยังไงเงินก็เหลืออยู่แล้ว โอ้นี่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 ของดีของดี จ่ายสองล้านนะครับ ได้ ห้าพัน diamond โคตรเยอะ ห้าพัน นี่เยอะมาก ปกติเปิดกล่องแบบเยอะนะกว่าจะได้เนี่ย อันนี้คือได้เลย แจ่มมากแจ่มโลน และแน่นอนในการสุ่มกาชาสุ่มตัวละครเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีคือยาเพิ่มโชค มันจะมีสีแดงกับสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองเนี่ยมันใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน diamond สีแดง สี่หมื่น มั้งถ้าจะไม่ผิด อันนี้พี่พยายามเปิดหาสีแดงก่อน แต่ถ้ามันเริ่มไปถึง reroll สัก สองพัน เนี่ยจะไม่เอาละ อืม ไม่ออกว่ะ แปดร้อยแล้วนะ อันนี้ หมื่นห้า อืม พอได้อยู่มั้ง พอสู้ได้อยู่ จ่าย แปดร้อย reroll ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห สี่ล้านได้ หนึ่งพัน อ่า ไม่ได้อ่ะ ทุกคน เอาไงดี อื้อหือ ออกอันเดิมไปนะ เฮ้ย แต่เราได้ diamond อยู่นี้ เดี๋ยวนะ อืม แม่งไม่ใช่ยาวอ่ะ ถุงมือ reroll รอบละพันสี่แล้วว่ะ มันเพิ่มรอบละสองร้อยเนาะ อืม ไม่ใช่ อันนี้เป็นเศษตัวละคร แย่แล้วว่ะทุกคน พันหกอะ พี่ว่าพี่ยอมดีกว่า เอ้ย ไม่ดิ ขอไปต่อละกัน ขอสัก reroll สองพันอะ เสียทีละสองพันเดี๋ยวยอมแพ้ละ อืม พอ พอเลย พอ รอบนี้ได้ขวดไหน เอาขวดนั้นแหละ ไม่สู้ละ <laughs> ไม่ไหวว่ะ ราคาสู้ไม่ไหวแล้ว เนี่ย สองพันสอง อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ หมื่นห้า พอแล้ว อย่างน้อยก็ได้ diamond กลับมาอีกเจ็ดร้อยด้วย โอเคอยู่ โอเคครับ ก็จ่ายไปหมื่นห้าเนาะ ถ้าเราจ่ายหมื่นห้า มันจะเหลือเศษต่ำกว่าล้านว่ะ เดี๋ยวเปิดกล่องแป๊บนึง โอเค ตอนนี้เรามีหนึ่งล้านแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ตอนสุ่มกาชาเนี่ยพี่จะพยายามตัดให้มันเร็วสุดละกัน เพราะเชื่อว่ามันใช้เวลาในการสุ่มนาน อาจจะถึงหนึ่งชั่วโมงก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันใช้หนึ่งล้าน gem อ่ะ เอ้ยหนึ่งล้าน diamond อ่ะ มันนานนะสุ่มรอบหนึ่งอ่ะ ก่อนไปเริ่มสุ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และฝากร้านค้า Bew PaKorn บอลปะกิวด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆอีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ มาลองดูซิหนึ่งแสน roll แรกเราจะได้อะไรบ้าง พี่จะอยู่ทุกๆหนึ่งแสนละกัน มาแบบสรุปว่าหนึ่งแสนนี้ได้อะไรบ้างเนาะ อืม ทรงทรงเกลือนะ ทรงเกลือ ทรงเกลือ เอ้ย เอาว่ะ Titan Clockman ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ร่างสอง อืม กดรัวๆเลยแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้เราใช้ไปประมาณหนึ่งแสนห้าพันโดยประมาณเนาะ แม่งโคตรเกลือเลย <laughs> เดี๋ยวไปสรุป เดี๋ยวไปสรุป ทุกครั้งที่ถึงหนึ่งแสนเราจะมาสรุปแล้วกัน ไหนดูสิ เราหมุนไปหนึ่งแสน diamond หนึ่งแสนเพชร โอ้แต่มันได้กลับมาตรงนี้ก็เยอะนะ achievement ก็ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห ห้าพัน แจ่มเลย แจ่มเลย ไหนดูสิ เราได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ได้ Titan Clockman หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งตัว ใช่ครับ ผมหมดไป หนึ่งแสนห้าพัน diamond ได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวอื่นไม่ได้เลย ไม่ได้ตัว Eternal ตัวลุงตัวอะไรเลย แม่งเอ้ย <laughs> มันจะเกลือเกินไปหรือเปล่าวะ หมดแสนหนึ่งได้ได้แดงตัวเดียวเนี่ย rate มันน้อยไปหรือเปล่าวะทุกคน rate มันดูแบบบัดซบมากเลยนะ อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะไปหยุดกันที่ อุ้ย เอาวะ ไอ Sledge ใช่ไหม Sledgehammer ตัวนี้ดีนะ ตอนที่แบบพี่ไม่มีตัวละครเลยใช้ตัวเนี้ยฟาร์มโคตรโคตรดีเลย มันเป็นตัวบวกค่อนข้างจะดีตี stun ด้วย โอ้โห ลุงแรกมาแล้วพี่จ๋า Watchman of Doom ตัวนี้ โอ้โห เท่นะ จริงๆเป็นตัวละครที่เท่มากๆ อันนี้เราเปิดไปเหลือ แปดแสนสี่ ก็ใช้ไปประมาณ ห้าหมื่น เนาะ ได้ Watchman of Doom มา อันนี้เท่ากับเราปลดสองดาวดิ โอ้ อันนี้ดงรอบนี้ดีไว้ได้ Sledgehammer หนึ่งตัว แล้วก็ Watchman of Doom หนึ่งตัว เอาจริงเป็นตัวละครที่พี่ชอบมาก เพราะมันถือดาบเว้ย อะไรที่มันถือดาบเนี่ยค่อนข้างชอบ แม่งเท่ ก็ถ้านับก็ใช้ไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าๆ ได้ตัวลุงมาหนึ่งตัว อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดต่อกันรัวๆเลย อันนี้พี่เปิดข้ามมาจนเหลือ เจ็ดแสนแล้วนะครับ อื้อหือ ที่ข้ามมาคือหลังจากได้ตัวลุงเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้อะไรอีกเลยเว้ย แม่งเกลือของจริงวะ คือปกติ rate การออกลุงนี่มันมันเท่าไหร่วะเนี่ยมัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าเราเปิดการ์ดมันควรจะได้เยอะกว่าหรือเปล่า เนี่ยตั้งแต่ได้ Watchman of Doom มาหมดไปอีกแสนกว่าๆเหลือเจ็ดแสนก็ไม่ได้เลยเลย ตอนนี้เหลือการ์ดสี่ใบนะครับเดี๋ยวดูดิสี่ใบเนี่ยควรออกแดงตัวหนึ่งเว้ย อย่างน้อยแดงสักตัวก็ยังดี อ่า เริ่มแล้วนะเริ่มนะกลิ่นหมาๆไงกลิ่นเกลือๆอืม บัดซบจริงๆเลยหรือว่าเราต้องไป สายมูวะทุกคนวิ่งรอบอะไรสักอย่างไหม ถ้าเราวิ่งรอบอะไรสักอย่างเผื่อมันจะเป็นการเพิ่มโชคทุกคนเคยเป็นไหมสมัยเด็กอะย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบสี่ปีก่อนพี่จะสอบเข้ามหาลัยเว้ย พี่เนี่ยต้องไปวิ่งบนศาลเก่าวิ่งบนรอบศาลเพื่อแบบว่าขอให้ติดมหาลัยนี้นะครับแล้วจะกลับมาวิ่งห้าสิบรอบนะสุดท้ายไม่ติดไอ้ห่าเอ้ย <laughs> แต่เรื่องการเรียนการสอบเนี่ยมันก็อยู่ที่ความสามารถเราเนาะจะไปพึ่งดวงอย่างเดียวก็ไม่ได้ อ่ะตอนนี้วิ่งสามรอบแล้วเชื่อพี่เชื่อพี่สามรอบแล้วดวงดี โบ๊ะเข้าให้เกลือเลยอีกนิอีกนิ อืมอีกอีกอันอีกอัน อืม เปิดการ์ดอะสีแดงสีแดง เออหรือว่าสายมูจะไม่ได้ช่วยวะทุกคนสายมูมันมันอาจจะอาจจะต้องออกจากเกมอะออกจากเกมแล้วไปทำบุญที่วัดก่อนนะอุ้ย เอ้ยเห็นผลว่ะอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็ได้เห็น เอ้ยปืนพิษปืนพิษปืนพิษของดีของดีอู้ เราได้แบบไม่ใช่ rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องการด้วยอะ แปลว่ามันยังมีสิทธิ์ที่จะได้ตัว boost rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สวยเลยสวย คือต้องการปืนพิษมากมันมันตีบอสโหดเว้ย สรุปนี่เราหมดไป สามแสนกว่าเพิ่งได้ลุงมาตัวเดียวเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ ไตรไททัน สามจุดศูนย์ โอ้ว้าวเราหมดไป สามแสนสี่ ได้มาตัวหนึ่งแต่ว่า อยากได้ตัวนี้น่ะ ไททันดิวแมน สองจุดศูนย์ นะทุกคน พี่อยากเอาไปย่อยให้เป็นร่างมังกรนะทุกคน <laughs> เอามาทำไมไตรไททันน่ะไม่ได้ใช้เลยนะ จริงๆมันโกงนะ ถ้าแบบใช้ลงกลุ่มโอ้ออกแดงอีกเฮ้ยทำไมรอบนี้ดวงดีเนี่ย เจ็ดแสนไปหกแสนคือหนึ่งแสนนี้ได้ได้ลุงหนึ่งได้แดงสอง บ้า อันนี้คือมากระโชคมากระดวง อย่าบอกนะลุงตัวที่สอง ตัวที่กากสุดในเกม ตัวลุงที่กากสุดในเกมน่ะตัวนี้เอามาทำไม เฮ้ยสรุป หนึ่งแสนรอบนี้เนี่ยหกแสนจากเจ็ดแสนเหลือหกแสนเนี่ยได้ลุงมาสองตัวเลยนะ เชโดดวงดีจัดเดี๋ยวเราสรุปดิ ได้ไตรไททันหนึ่งตัวแต่ไททัน สี่จุดศูนย์ ดิมันจะสามได้ไงสามมาล่างก่อนเนาะ ได้มาหนึ่งตัว แล้วได้อะไรอีกเอ่อขอเช็คแป๊บขอเช็คแป๊บ ได้ตัว ได้ตัวเออเอานี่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 ไททันสปีเกอร์ สามจุดศูนย์ หนึ่งตัว ได้พันเชอร์วูแมนหนึ่งตัว แล้วก็ได้อะไรอีก น่าจะประมาณนี้ป่าวะ อ๋อ นี่นี่แชทแชทได้แชทไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้อ ถือว่ารอบนี้มากับดวง เอ้ย ปืนพิษด้วยไม่ใช่หรอใช่ไหม แต่ปืนพิษเรามันต้องเก็บยี่สิบห้าอันไง พี่เดี๋ยวชอบอะไรที่เป็นแบบแนวสุ่มกาชามากเลย ถ้าไม่ได้ทำ Roblox นะ พี่ไปเล่นเกมอื่นที่สุ่มกาชาเยอะมาก นี่ต้องขอบคุณนะเนี่ย เราไปมูตรงนี้วิ่งวนสามรอบแล้วได้ของมาดีเนี่ย อ่ะ รอบนี้หกแสนไปหกแสนไปถึงห้าแสนดูดิจะได้อะไรบ้าง เอาว่ะ แดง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 ตัวไหนวู้ ตัวนี้ชอบตัวนี้ชอบเก่งนะ หนึ่งหนึ่งโคตรเก่งเลย แต่เป็นกลุ่มโคตรกาก <laughs> หนึ่งหนึ่งแม่งแบบ stun ฟาดรัวๆเลย damage พี่แกแรงมาก แดงที่สองมาแล้วครับผม ปืนพีชปืนพีช อันนี้ได้แบบไหนอะได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม อ่ารอบนี้ได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนหายไปแล้ว ต้องรอ สิบสอง ชั่วโมง reset ใหม่ แดงสามว่าแดงสามรอบนี้ ห้าแสนนี้อู้ Titan Drillman ไม่ได้ใช้ เอามาทำไมสะสมไว้ ถือว่าสะสมไว้ แดงที่สี่นะครับ เอาเรื่องรอบนี้ได้มาสี่แดงว่ะ จ่ายไปหนึ่งแสนได้สีแดงสูตรลุงนะฮะ สูตรลุง สีแดงเลยแหละ ไป ไปกันต่อ เดี๋ยวมาสรุปก่อนสิ เราได้ตัวผู้หญิง Speakerman สามจุดศูนย์หนึ่ง ตัว แล้วก็ได้ตัวอะไรอีก มันดูยากจังเลย ต้องดูขอบซ้ายบนอานี่ Titan Drillman หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ Large ที วี Man สองจุดศูนย์หนึ่ง ตัว เอ๊ะ ไม่ใช่สี่ตัวเหรอ อ๋ออ๋อปืนพิษ ปืนพิษใช่ไหมปืนพิษ แต่ว่าเราต้องเก็บยี่สิบห้าอัน อันนี้รอบสี่แสนไปห้าแสนเพิ่งได้แดงตัวแรกอะเนี่ย ได้เป็นปืนพิษไหม อืม ไตรไททัน สามจุดศูนย์ อันนี้ก็ได้อยู่ เก่งนะ เก่ง แต่ว่ารอบนี้ดูเกลือๆนะ สุ่มมาห้าหมื่นแล้ว <laughs> รอบนี้ดูไม่เหมือนรอบก่อนเลย รอบก่อนอย่างน้อยก็แบบแป๊บๆแดงตัวหนึ่งแป๊บๆแดงตัวหนึ่ง ออกไหม ออกเหอะ ขอร้องอะออกลุงเหอะ ลุงนี่ อุ๊ย แดงสองว่ะ โอ้โห ตัวกระโปรงหมามาก คือจริงๆอ่ะพี่ว่าพี่เป็นคนชอบตัว Speaker นะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์แต่ว่า map นี้เขาทำมาไม่ค่อยเก่งอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไม เสียใจมาก จริงๆมันต้องมีแบบพวก hyper อะไรพวกเนี้ยโคตรชอบ เอาว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แดงสามแดงสาม อืมลาทีวี ใช่ไหม ใช่สิ น่าจะใช่ น่าจะใช่ พี่จำชื่อตัวไม่ค่อยได้เว้ย แม่งเล่นหลาย map งง อ่ะ มาสรุปสิ เมื่อกี้เราได้อะไรบ้างนะครับ ก็ได้ไตรไททันหนึ่งตัว แล้วก็จะได้ตัว เอ่อ ตัวนี้ Large ที วี Man อีกหนึ่งตัว แล้วก็ Titan Speaker อีกหนึ่งตัว ไม่ชอบเลยวะ ดีไซน์แม่งแปลกๆด้วย ไม่เท่ พี่ว่าเราต้องบ่นแล้วแหละ รอบนี้มันไม่มีลุงอ่ะ มันไม่มีลุงมาหลายแสนแล้วนะ ตอนนี้เราเหลือ สามแสนเก้าหมื่นสี่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ จะพยายามเปิดให้ได้เยอะที่สุดเนาะ บนบานศาลกล่าว มาสิ ขอลุงอีกสักสองตัว แต่ว่าไอ้ไททันดิวแมนนี่ไม่ออกเลยนะ ใช่ไหม คือพี่จะเอาไปย่อยไง ย่อยให้เป็นเศษร่างมังกร โคตรเกลือ เอาหวานรอบนี้มาไว แดงที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ตัวซอล ตัวคาเมล่าถือเลื่อย มาแดงที่สองแดงที่สอง เอ้า ทำไมมันมีซูมกล้องตรงนี้อะ จะดูแดงที่สองได้ตัวอะไรเนี่ย เอ๊ะ แอสโตเหรอ น่าจะแอสโตนะ ก็เรามาครึ่งทางแล้ว ได้มาสองแดง แดงที่สามนะครับ อู้ ตัวดี ตัวดี พี่ลองสังเกตแล้วนะ ทุกๆครั้งที่เราสุ่มหนึ่งแสนน่ะ มันจะได้ตัวแดงประมาณ สามถึงสี่ ตัวเว้ย จริงๆนะ ดวงดีสุดก็คือ ห้าหก ตัว อ่ะ ตอนนี้เราเหลือ สามแสนแล้วทุกคน ทำไมดูดวงบัดซบมากเลยอะ ตัวลุงหายไปไหนอะ เกมนี้ไม่มีตัวลุงเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้ตัวผู้หญิงมาใช่ไหม แล้วก็ได้ตัว เอ๊ะ ดูยากจัง อ่า นี่นี่นี่ ตัวซอ เอ้า นึกว่าได้แอตโต ได้ซอเหรอเนี่ย แล้วก็ตัวไหนอีก จำได้ว่าได้มาสามสี่ตัวไม่ใช่หรอ นี่ ตัวผู้หญิง อืม เหลือสามแสนสิบโลห้าพัน ร้อยโลห้าหมื่น หกโลสามแสน โอ้โห ดูดูแพงมากอะ หกกิโลสามแสน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ ไปกันต่อยาวๆนะฮะ สามแสนสุดท้าย โอ้โห หมดไปแสนหนึ่งอะ ตัวแดงเพิ่งออก แม่งเอ่ย ตอนนี้เราเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน แล้ว หมดไปแสนห้าพัน ออกตัวแดงหนึ่งตัว ก็คือช่วงเรทระหว่าง สามแสนถึงสองแสนน่ะ ไม่ได้ออกแดงสักตัวเลยเว้ย โคตรเกลืออันเนี้ย เกลือมากๆเลย รู้สึกเค็มๆ โอ้ โอ้ ตัวลุง เอา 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 ทำไมกล้องซูมตัวนั้นนะ What Man of Doom เอ้ย ไม่ใช่ โซน่า โซน่า โอ้โห เราเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน แม่ง แม่งแบบ ดูเกลือเนาะ สุ่มมาเพิ่งได้ลุงมาเท่าไหร่นะ สามสี่ตัวใช่ไหม แล้วคือหมดไปจะล้านแล้ว <laughs> หมดไปจะล้านแล้วนะ โคตรเกลือเลยนะอันเนี้ย ไหนเช็คสิ เมื่อกี้เราได้ตัว Watchman of Doom เอ้ย โซน่า ทำไมชอบจำเป็น Watchman of Doom วะ โซน่าไททัน สามจุดศูนย์ ได้มาตัวหนึ่ง ตอนนี้ปลดสามดาวแล้ว แล้วก็ได้ตัวไหนอีก จำได้ว่าตัวนี้ อ่า Puncher Camera Girl Puncher Girl Puncher Woman สิ หนึ่งตัว ก็คือหมดไปอีกหนึ่งแสนได้แดงหนึ่งได้ลุงหนึ่ง เกลือชิบหาย เอ้ย ตัวนี้พี่ลืมเลยอะ พี่ลืมมารีวิวเลย <laughs> จำได้ว่าฟาร์มจนมันมีสิบเศษแล้วนะ เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกัน เหลือ เก้าหมื่นห้าพัน สุดท้ายนะครับ เรามาลุ้นชะตากรรมดีกว่าว่าจะได้อีกสักตัวไหม ตัวลุงเนี่ยสักตัวหนึ่ง แดงตัวที่หนึ่ง อืม ไททันดิวแมน แม่งเปิดไปแปดหมื่นออกแดงตัวเดียว แล้วไหนลุงไง กลิ่นลุงไม่มีเลย ประเด็นคือ ไททัน อุ๊ย อุ๊ย แดงสอง อู้มาต่อๆเลยอะโอ้ โอ้เอามาทำไมอะเอามาทำไมก่อนตัวเนี้ย อุ้ยแดงสาม เฮ้ย รอบหน้าต้องลุงป่ะรอบหน้าต้องลุงแล้วเว้ย Sledgehammer อันนี้ดีได้อยู่ชอบ ทำไมมัน <laughs> ไหนลุงอะ <laughs> เราหมดไปล้านอะหมดไปล้านได้ลุงมา สี่ห้าตัวนี่คือถือว่าน้อยไหม พี่จำไม่ได้ว่าสามหรือสี่หรือห้าตัววะแต่น่าจะน่าจะประมาณสามสี่ตัวแหละ ถ้าสี่ตัวเนี่ยก็หนึ่งล้านเพชรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองแสนห้าต่อหนึ่งตัวเนาะ มันดู มันดูแย่ๆไหมทุกคน <laughs> ดูแบบเกลือๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาหนึ่งนะพี่จำได้ว่าพี่ยังเหลือเพชรเอ้ยเหลือกล่องเปิดอยู่แล้วก็เหลือเวลาคูณอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไป สุ่มเพิ่มแล้วกัน ขอเปิดกล่องแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เราได้เพชรมาอีก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เนาะมาก็สามสิบโลจัดไป ขอลุงอีกสักตัวได้ไหมถ้าได้ลุงสักตัวมันจะเป็นแบบว่าเรทสองแสนต่อหนึ่งตัวเว้ย อืมเกลือเกลือเลยเกลือเกลือเลยเกลือเกลือแบบเกลือชิบหายอือไม่ออก ไม่ออกอะไรทั้งนั้นไม่เข้าใจไอเรทห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลุงเนี่ยมันคืออะไรวะ <laughs> แม่งออกตัวอื่นมาทั้งหมดเลยไม่ออกตัวที่เราอยากได้อะ เพื่ออะไร อ่ะเดี๋ยวลองมาสรุปดิว่าเราได้ตัวลุงอะไรบ้างนะครับลุงที่ได้ก็จะมีโซน่าไททัน สามจุดศูนย์ เนาะหนึ่งตัว ไตรไททัน สี่จุดศูนย์ หนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นตัว Watchman of Doom อ๋อนี่ก่อน Titan Speaker Man ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ Watchman of Doom อีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวละคร เกลือจังวะนอกนั้นก็จะเป็นตัวแดงประมาณ สิบยี่สิบ ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่าดวงซวยดี <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคอนเทนต์นี้มันใช้เวลานานเนาะก็ถ้าชอบคลิปสุ่มกาชาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า